ลงมิดเลย โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าอย่าแซวสิ
โอ้
หล่อนะเนี่ย
ย ทรงผมนี้มันบาดใจแม่มากเลยลูก โอ้ยหูแดงแล้วลูก
โอ้โห เริ่มแล้วนะคะ
แล้วนะ
นะ
เอาเอาไม่ยอมเรื่องงานก่อนเหรอ
พี่โฟร์หูแดงมากอ่ะ
อ่ะโฟร์ถามพูดถึงงานวันนี้หน่อยวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
โอเคครับ ครับก็มางาน Converse นะครับผมก็เป็นอ่าเปิดตัวรองเท้าใหม่นะครับ อีกสองสีเลยครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า อ่าพัฒนามาจาก ยี่สิบ ชนิดกีฬาเลยครับก็ไปลองใส่กันดูว่าสบายแค่ไหนกันนะครับใช่
เออ
โดยปกติเป็นคนใส่รองเท้าแบบผ้าใบแบบอะไรแบบ
แล้วก็ ครับก็ปกติก็ใส่รองเท้าอยู่แล้ว ก็ไม่เดินเท้าเปล่าออกจากบ้าน เพราะว่าผมไม่ใช่พระเนาะ หยอกหยอกหยอก
เอออยาก
ก็เป็นคนใส่รองเท้าแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆ sneaker อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถใส่ได้ในทุกๆวันแล้วก็ใส่สบายด้วยครับ
อย่างวันนี้ได้ลองใส่แล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าใส่แล้วเหมือนอะไรนะ
ใส่แล้วเหมือนอ่ะโอ๊ย
ไม่เป็นไรลูก
ผมไม่ได้ทำนะครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ๊ยมีบรรยากาศ
อะไรลูกพูดไปต่อพูดไปก่อน
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ครับอ่าก็เมื่อกี้ถามอะไรครับ
เดี๋ยวพี่ รองเท้าพอลองใส่แล้วมันรู้สึกยังไงเมื่อกี้บอกแฟนๆไปเออ
อ๋อเมื่อกี้เปรียบเทียบเหมือนว่าใส่บนอ่าเหยียบบนปุยนุ่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมันใส่สบายอะไรเงี้ย
เออ เป็นไงกับแฟชั่นหลากหลายสีด้วยเห็นว่ารอบนี้มาก็คือมีสีเพิ่มมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็มันมีทั้งหมดหลายสีมากเลยก็ไปดูกันได้ครับก็จะมีสีเทากับสีชมพูอ่อนครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ
แต่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้แบบ
ชอบสีไหนรู้สึกชอบสีเทา สีใหม่นะ
เป็นไงคะได้ลองช็อปบ้างหรือยังลองเลือกบ้างหรือยัง
ลองเลือกแล้วครับแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ดี ไอ วาย ด้วยครับสามารถไปตกแต่งกันเองได้ในแบบของตัวเองอะไรเงี้ย
เออ อะไรที่มันโดนใจโค้ชบ้างคะหมายถึงว่าพอเราได้ลองใส่รองเท้าละอะไรที่ชอบเออ
อะไรที่มันโดนใจเหรอรู้สึกว่า อย่างแรกเลยคือใส่สบายครับแล้วก็มีให้เลือกหลายสีอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถอ่าเลือกใส่ได้แบบหลายๆสีเลยอะไรเงี้ยให้มันเข้ากับชุดของตัวเองที่ใส่แต่ละวัน
ซึ่งซึ่งถ้าเป็นรองเท้าในแบบฉบับของโค้ชถ้า ดี ไอ วาย ได้อยากได้รองเท้าแบบไหนเป็นสไตล์แบบไหน
อยาก ดี ไอ วาย ได้อยากได้แบบไหนเหรอ อยากได้แบบที่มันใส่ได้แบบในชีวิตประจำวันแล้วมันก็รู้สึกมันเท่ด้วยอะไร
เออ
เออเพราะว่าเราเป็นคนเท่ไง
เออ
อ่า ไม่มันมันจะมีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่าเอ้ยรองเท้าเนี้ยมันของเรานะอะไรเงี้ย
เออว่ามันเท่
ก็ต้องมีความแบบว่าเท่ๆคูลๆหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมาติดแบบแบ๊วๆไม่ได้สีชมพูเนี่ยอาจจะแบบ
เออ
ต้องหลีกไปหน่อยอะไรเงี้ยเออต้องแบบสีดำๆมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย
เมื่อกี้บอก อ่าแสดงว่าพอโตแล้วเราก็เลยอยากใส่เป็นแนวคูล
ใช่ครับเพราะว่าผมเกิดมาเท่ครับโทษที
ๆโอเค
อ่า
โฟร์กับรอง
อ่ะ
อะไรครับ
เออไหนลอง act เท่ให้ดูหน่อย
ไหนคนคนเท่ๆคูลๆเขายังไงเออ
ยังไง เออ เอาลองสักห ข้างบนดีกว่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นเออ
เออเท่ๆอะไรครับ
อ่า
เอาอะไรเท่กว่ากัน
โอ้โห เดี๋ยวนะโฟร์ทกับรองเท้าอะไรหล่อกว่ากัน
ความเท่ความเท่
<laughs> ครับ โอ้โห
ความเท่ความเท่
เท่
อ๋อความเท่ใช่ไหมครับรองเท้าเท่กว่าอยู่แล้ว
อ่า
โอ้ยแต่ถ้าความหล่อนั้น
ความหล่อนะก็โฟร์ทสิรองเท้าจะหล่อยังไงงง
เอ
เออ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ออ่ะ ฝาก
ครับก็ฝาก Converse ด้วยนะครับ ก็บูธนี้ก็สามารถมาเลือกสรรกันได้ครับ ก็มีรองเท้ามีอะไรให้เล่นสนุกสนุกเต็มไปหมดเลยครับ
อืม
ฝากด้วยครับ Converse ครับ
อ่ะ ขอถามหน่อยอืมตัดตัดผมมาใหม่เป็นไงบ้างคะ
ทรงผมเออ
ครับผมพอดีไปตัดผมแล้วนั่งหลับแล้วที่ช่าง
อื
จริงเหรอ
ม
ไม่ใช่เราเล่นก็อยากอยากเปลี่ยนเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่า
ทำไมทำไมถึงอยากได้ทรงนี้อะคะ
อยากได้ทรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าผมมันยาวจนแบบมันยาวไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยาวเกินแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วครับเบื่อผมยาวก็เลยตัดผมสั้นอย่างเงี้ย
แต่แต่จริงๆฉันไปแอบรู้มา
อ่า
ว่าเธอตัดผม
อ๋อตามมาร์คคริสนะ
เพราะใคร เออ
ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในการตัดสินใจทำให้เออเอ้ยไอ้มาร์คคริสตัดเอ้ยไม่ใช่ขอโทษที ไม่ใช่ไอ้มาร์ค
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนกันปกติเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
เพื่อนกันเออ
อ่ะที่รักแล้วกันที่รักอ่ะ ปกติที่รักเขาเขาตัดผมอ่าสั้นอยู่แล้วแล้วเออรู้สึกว่ามันเออมันเข้ากับเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองตัดบ้างอะไรเงี้ยเออก็ ก็ผมหล่อกว่านิดนึงนะ
ไม่แล้วเดินไปบอกช่างยังไงเอา
เออ
reference ไปบอกช่างว่าอะไร
เปิดลูกมาร์คมาร์คคริสให้ดูเลยบอกว่าเออ
เออ
ล้อเล่นก็บอกว่าอยากได้ผมสั้น <laughs> เนี่ยชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรแบบเนี้ย เออก็บอกเปิดผมสั้นให้ดูเลย
อ่าก็คือบอกว่าอยากได้ผมสั้นประมาณนี้พอตัดออกมาถูกใจไหมคะ
ใช่ครับ ก็สบายหัวดีครับเวลาสระผมก็ <laughs> เออมันมัน
สบายง่ายดี
แล้วมันถูกใจปะ
มันแห้งเร็วถูกใจถูกใจก็มันหน้าเด็กลงกว่าเดิมตอนนี้ประมาณ
อ่าเหรอ อ่า
ตอนแรกสามขวบใช่ไหมหมอหมีจะบอกว่าสามขวบตอนนี้ <laughs> สามเดือนแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอทำไมทำไมถึงรู้สึกว่าเหลือสามเดือนเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกผมยังเป็นแบบว่า baby ไงเขาก็ชอบเรียกว่าน้องโฟร์สามขวบอะไรเงี้ยพอตัดผมแล้ว
เออ
โอ้โหสามเดือน
รู้สึกว่ารู้สึกเด็กกว่าเดิม ก็น่าจะลงสักเออสักสามปีก็แบบสามเดือนอะไรเงี้ยเออ
คือทารกแล้วนะ ก็คือทารกเลย
ใช่
แต่เห็นแม่บอกว่าเป็นทรงผมที่ขัดใจแม่
เออแม่ชอบให้ไว้ผมยาว
เออทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าแม่ห่วง
ก็แต่ว่าผมไปตัดผมบ่อยมากครับ อาทิตย์
เออ
อาทิตย์หนึ่งผมตัดผมสามรอบอะให้มันสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆใช่
หมายถึงตั้งแต่ทรงนี้มาเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้มันยาว
มันก็สั้นแล้วนี่
ก็มันยาวมันมันไปตัดแล้วมันรู้สึกว่ามันยาวอีกไปตัดแล้วมันก็รู้สึกยาวอีกก็เลยแบบให้มันจุ๊จู่ไปเลย
รอบหน้าคือ skinhead แล้วนะลูก
ใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอะอยากตัด
ไม่ได้
skinhead
ไม่ได้
แต่ว่าผมรอก่อนรอผมบวชก่อนหรือว่าอะไรสักอย่างผมก็เลยจะแบบตัดทีเดียวเลย
เออเออแต่ว่าทรงผมอย่างนี้มันทำให้แฟนคลับคือรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนโหมดนะหนูจากเป็นมัมหมี่ก็อยากเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นนะลูก
หมดอะไรครับ
แฟน
อ๋อยังเป็นแฟนๆเหรอ
แฟน จริงไหมลองถามเขาดูสิ เออ
แฟน
เออเออไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
สามขวบนะ
เออเป็นไงบ้างความหล่อเออความหล่อของเราเป็นไงบ้าง
อ่า
อะไรความหล่อโหพี่สัมภาษณ์อะไรในความหล่อของเราเป็นยัง
ไม่ไม่พอตั้งแต่ตัด
ก็มันหล่อไง
ไงบ้าง
ไม่ใช่พอตั้งแต่ตัดมาคือแบบมีคนอวย
เออ อวย
ความ
โอ้ยก็เป็น
เยอะ
เออ
คนเดิมนี่แหละก็ตัดแค่เปลี่ยนแค่ทรงผมจิตใจก็เหมือนเดิม
เออจริงเหรอมีคนทักเยอะไหมอะว่าเออแบบ
เออ
คุณดูเท่คุณดูไอ้นี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีแบบคนแบบว่าเออโพสต์ตัดผมแล้วดูดีนะอะไรเงี้ยเออ
พอเขาพูดแบบนี้รู้สึกไงอะ
ใช่ก็ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าเรามันหน้าตาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอ้
นี่แป๊บนึงนะ
ตัดทรงผมหน่อยมันก็หล่อมันก็หน้าตาดีหมด
เธอเขินมากเลยนะ
เธอเขินมาเนี่ยหูเธอแดงแป๊ดเลยนะ
เธอเขินมากเลยนะ พอมีคนชมอย่างนี้คือโดยปกติคือมั่นใจหรือว่าเขิน
เออ
เขินเขินสิเวลาคนมาชมก็เขิน
อืมแต่พอตอนนี้คือคุณเขินไปไกลมากแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเจมีไนน์ชมไหมเนี่ย
อะไรครับ
เจมีไนน์ชม
เจมีไนน์ชมชมก็บอกเฮ้ย
ชมว่า
Amazing ว่ะเพื่อนอะไรเนี่ยประมาณนี้
มีมีชวนเขาไปตัดด้วยไหมเออ
ก็บอกว่าเอ้ยก็ตัดเป็นเพื่อนกันดีจะได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกเออขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยเออ
เพราะตัดผมทรงใหม่ก็เลยไปเดทกันเลยจะไปเดทในทุ่ง
เดท เดทไหนครับ
ไปเดทกับเจมีไนน์ในทุ่งเลย
อ๋อ
รับผมทรงใหม่เลย
เออเห็นไหมบอกไปเลี้ยง
อันนั้นไปต่างจังหวัดไปถ่ายทำรายการครับ
น้องน้อง
อืม
เออ
เห็นเขาโวยวายว่าคุณแกล้งเขาเยอะมาก
ใครแกล้งเจมีไนน์
อืมโฟร์โฟร์ค่ะ
จริงเหรอ
อืม
ครับก็ รักดอกจึงหยอกเล่นเออ
อ่าเป็นไงทริปนั้นสนุกไหมคะเป็นเล่นกับน้องควาย
สนุกครับสนุกครับก็เป็นไปถ่ายรายการครับอยากให้เราติดตามชื่อว่ารายการ High Season ครับ
อืม
ก็ on จี เอ็ม ที วี เนี่ยใน YouTube ครับก็ไปติดตามกันได้ครับมี หลายคนเลยในนั้นยังไม่ spoil เดี๋ยวว่ามีใครบ้าง
แต่ยังการตัดผมครั้งนี้มันมันเกี่ยวกับการฉลองเพลงเจ็ดล้านด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ
เอออ่ะพูดเลยลูก
ถูกหรือเปล่าก็ตัดเฉยๆนี่แหละแต่ว่าก็ดีใจที่เพลงเจ็ดล้าน
เออ
ไม่ได้ตัดฉลองแล้วครับก็ก็ดีใจครับที่เพลงอ่า
ไงเทคะแนน
Candidate เจ็ดล้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเพลงลบยังด้วยที่เพิ่งปล่อยออกใหม่คู่กับเจมีไนน์อ่าน่าจะ หกล้านห้าหกล้านนี่แหละจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดอันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ support นะครับแล้วก็ช่วยกันฟังเพลงให้ครบหกล้านเจ็ดล้านนะครับ
อยากได้สักเท่าไหร่
ที่
เพลงเพลง
ไม่ที่ไม่ไม่ได้อยากไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็
อ้าวงั้นก็หยุดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้สิก็ฟังไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเราเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยตอนอ่าร้องเพลงตอนอัดเพลงตอนซ้อมเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันไปไปไปตามอะไรเงี้ยแฟนคลับ
เออ
ที่เขาชอบกัน
อย่างซีเป็นไงคะจูบแรกผ่านไป
จูบแรกผ่านไป
เมื่อคืน
ในซีรีส์ใน
เออ
ใช่ ครับผมไม่ใช่จูบแรกในชีวิตครับจูบแรกอันนั้นจูบแรกในชีวิต
โอ้โหอันนี้ขิงเหรอ ขิงเหรอ
ไม่ใช่จูบแรกกับเจมีไนน์
เป็นไงบ้างเออในซีรีส์เป็นอีกหนึ่งซีนที่หลายๆคนชอบ
อ่า ครับก็กำลังเข้มข้นเลยครับน่าจะ
อืม
อี พี เอ้ยเจ็ดเจ็ดแล้วครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช่เจ็ดแล้วครับก็เดี๋ยวรอติดตามวันนี้มันวันจันทร์
วันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารนะครับ
ลูก
ก็อีก ศุกร์อีกสามวันนะครับ ก็จะเป็น อี พี แปด ครับก็รอติดตาม
อืม
อี พี แปด ครับ มีอะไรให้ว้าว ให้เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
แสดงว่าเราขี้งอนนะดูจากในซีรีส์เราขี้งอนเนาะ
ใช่ครับ
เออมันจะมีวิธีการง้อสมมติถ้าเกิดงอนอย่างนี้เขาอยากง้อเราเราต้องง้อด้วยอะไรลูก
ง้อด้วยเพลงครับ
เออเพลงอะไรดีฮะ
เพลงใหม่ที่กำลังจะ เอ้ย ไม่ใช่
โอ้ยเฮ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 ้ย spoil เปล่า
เอ้ ยเป็นไงล่ะ spoil เป็นไงล่ะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะคะทุกคน
อาจจะตัดผมเพื่อที่จะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ก็เป็นได้นะ
เออ
เออ เออ
พูดหลอกปะวะ
หลอกหรือจริง
หลอกใช่ไหม
เออ
เอาไหนพูดแล้วคอนเสิร์ตดีกว่าลูกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ คอนเสิร์ตก็ โห อยากให้ คือเมื่อเช้าผมไปซ้อมคอนเสิร์ตมา รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะเซอร์ไพรส์มาก และสิ่งเนี้ยสามารถตายได้ ถ้าสมมติ
ใครตาย
ใครตาย
เนี่ยผมสามารถเสียชีวิตได้ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ฝึกซ้อมดีๆ อ่า
แสดงมันยากมากเลยกับ
ยากยากยาก
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
คืออันนี้คือเล่นกับงูอะ แบบไปฝึกไปฝึกแบบว่าผมจะไปโชว์เล่นกับงูในคอนเสิร์ต
เพราะถ้าในคอนเสิร์ตไม่มี
ผมนี่งูก็เลยรัดมาเนี่ย เห็นปะเนี่ยสองข้างเลย
จริงเหรอ
จริง อันนี้คือรอยบาดแผลจากการโดนงูรัดในการซ้อมคอนเสิร์ต อ่าไม่เชื่อ งง
ไม่เชื่อ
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 เอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆ
นี่คือคือแผลที่ได้ตอนเราซ้อมเหรอ
อันนี้คือแผลที่เกิดจากการงูรัด อ่า
มันคือทำ
ซึ่งเกี่ยวกับการซ้อมไหม
ใช่เกี่ยวกับ
ทำไมเราถึงต้องแบบซ้อมให้นี่คือจังหวะ
ก็ มันเป็นโชว์พิเศษไง เกสผมอ่ะไม่ได้เป็นคนรู้เปล่า
เออ
เป็นงู
ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไป
อ่ะ
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป
อ่ะฉันจะฟังอ่ะเธอพูดไป
อ่าอ่ะแล้วไงต่อแล้ว
อ่ะเป็นงูแล้ว
อะไรครับ
ไงต่อ
ยังไงลูก
ทำไมถึงต้องเป็นงูรู้สึกว่า อ่า การไม่มีคิวใครให้ผมได้เลย ก็เลยแบบว่า เออ เห็นงูมันเลื้อยผ่านก็เลยว่าชวนมันไปเกส เขาก็ตอบตกลงเลย เออ ก็เลยแบบ ครับ งูจงอางครับ ใช่ครับงูจงอาง
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอคุยกับงูได้ทำไมถึงเมื่อกี้ที่พูดบอกว่ามันเป็นโชว์ที่อันตรายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำอ่ะ
อ่า <laughs> อันนี้พูดเล่นนะเมื่อกี้ เออ ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วล่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้คือคือไอ้อะย้อนกลับมาเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณซ้อมเมื่อเช้าคุณซ้อมโชว์มาแล้วคุณบอกว่าเออโชว์ของคุณค่อนข้างอันตรายต้องซ้อมหนักมากทำไมถึงเลือกโชว์นี้
ใช่ รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับ อ่า ว้าว อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งไม่เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆครับแล้วก็
อืม
ขอโทษครับ
โอเค
ใช่กำลังจำได้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเออ
ถ้า ถ้าถ้าโฟร์ทไม่ทำไมใคร
อันนี้ หล่นไม่ใช่
จะไม่ใช่
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะยังไงต่อ
อ่ะ ยังไงต่อครับ
ครับ ก็อยากให้ไม่เหมือนโชว์ก่อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าครั้งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ทั้งของผมและทั้งของเจมีไนน์เลย แล้วก็ทั้งคู่เลยครับ ก็อยากให้รอติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ รอบสองอย่าลืมนะครับ ยังบัตรยังไม่หมดนะครับ สามารถไปจองได้ครับ แล้วก็ อ่า รอบสองเนี่ยรับรอง guest เนี่ยไม่เหมือนรอบแรกครับ อยากให้ทุกคนไปรอบสองถ้าสมมุติว่าไปรอบแรกแล้วจะรู้สึกว่าเสียดายรอบสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็อยากให้ให้ให้ไป
คือตอนนี้คุณได้เกณฑ์แล้วใช่ไหม
ตามบัตร ได้ครบสองวันแล้วครับ
เออเกณฑ์เกณฑ์
ใช่
ว้าวไหม
คุณวันแรกกับวันที่สองเป็นยังไง
ก็ต้องว้าวทั้งคู่ครับ
เออ
อ่า
แตกแตกต่างกันยังไง
แตกต่างจากความสนิทสนมอ่ะ
ใช่ใช่คนที่เราไปแอบจีบในทวิตปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่จบ
อ่ารู้สึกว่า วันแรกวันแรกอาจจะสนิทแหละเอ้ยไม่ได้ไปสนิทกับเขามากแต่ว่าเอ้ยคนนี้ปลื้มแต่ว่าอันที่สองอาจจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มั้ง อะไรครับ
เอาละ เอาละ
มีคนที่เคยร่วมงานแล้วด้วยครับอ่า และ
เขาเหรอ
เจมินาย ไม่ใช่เจมินายแต่คืองูจงอาง
อ่ะเราคุณร่วมงานกับงูจงอางเหรอ
<laughs> ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้า ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้านี้ไงเออ
เออ
เออได้
ก็คืออ่ะให้บอกถึงเกมวันแรกก่อนว่า เขาจะทำให้แฟนๆรู้สึกยังไง
ตายตาย
เอาแค่แค่แบบว่านิดเดียวเออว่าแบบโอ้ความรู้สึกแบบพอเขาออกมาคู่กับเราอ่า
เขาจะโอ้
อ่านี่คือวันแรกนี่คือวันแรกนี่คือวันแรกวันที่สองวันที่สอง
วันที่สอง
โอ้เอาดีๆอ่ะอ่ะ
วันที่สอง
อ่ะรอดูได้เลยสองวัน
ครับตายแล้วซวยแล้ว
เออ
ครับผม
โอเคอ่ะฝาก
ครับฝาก ฝากนะครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ อ่า Gemini Fourth Run the World Concert นะครับที่จะจัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สิงหาคมและ หนึ่ง กันยายนนะครับผมก็บัตรรอบแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ แต่เหลือบัตรรอบสองนะครับ รับรองว่าอ่ามีความต่างจากรอบแรกแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนรอไป ไปดูกันเองจริงๆวันนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรนะครับได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม